วันนี้พอดีผมได้เจ้ากล่องตัวนี้มาไอ้เจ้ากล่อง ซี วี เอส เนี่ยผมอยากทราบว่าเจ้ากล่องเนี้ยมันดียังไง
อ๋อได้เลยครับพอดีผมกำลังทดสอบเรื่องแบตเตอรี่ระบบไฟอยู่ยังไงเดี๋ยวทดลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังวัดประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับก่อนทำการติดตั้งอุปกรณ์ นะครับสังเกตว่านะครับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ณปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ แปดสิบ เห็นไหมครับไม่เต็มเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็แรงดันไฟฟ้าครับ สิบสองจุดห้าเก้า ก็ถือว่าปกติแล้วก็ความต้านทานนะครับเป็น ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับมิลลิโอห์ม จากเราตั้งไว้ หกร้อย นะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ ต่อไปก็จะทำการติดอุปกรณ์นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ครับหลังจากติดตั้งแล้วนะครับเราก็จะมาดูค่ากันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับสภาพของแบตเตอรี่ อ่าเห็นไหมครับจากแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับกลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ
อืมครับจะเหมือนแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับมันกลับมาเป็นแบตลูกใหม่เลยนะครับแล้วก็แรงดันนะครับเป็น สิบสองจุดห้าเก้า เหมือนเดิม
อืม
แต่แรงต้านเห็นไหมครับ
ครับ
มันลดลงเหลือ สี่จุดสามสาม มิลลิโอห์มนะครับแล้วมาดูเปรียบเทียบครับเห็นไหมครับกระแสไฟค่า ซี ซี เอ ก็ครับก็เพิ่มมาประมาณเกือบสองร้อยครับสองร้อย ซี ซี เอ
แทบจะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ นี่ครับประสิทธิภาพถึงทำให้สมรรถนะของรถยนต์มันดีขึ้นครับ
ครับ เหมือนได้เหมือนเราได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ไปเลยนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับโอเคครับ
เอาแล้วแบตเตอรี่ใหม่นี่ค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
อ๋อถ้าสภาพแบตเตอรี่ที่ออกมาใหม่เลยนะครับมันก็ต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณภาพ
ครับ
แรงดันก็ประมาณนี้แหละสิบสองกว่านะครับแต่แรงต้านมันจะอยู่ประมาณสัก ห้าจุดศูนย์ มิลลิโอห์มประมาณนี้ครับแต่ถ้ายังไง ซี ซี เอ แล้วมันจะต้องเป็นหกร้อยครับ
ครับ
นี่ครับคือค่าของสภาพของแบตเตอรี่ที่ออกมาใหม่นะครับ
แล้วกล่องไอ้ ซี วี เอส เราเนี่ย มันแตกต่างจากกล่องตามท้องตลาดทั่วไปไงครับ
สังเกตว่าเมื่อใช้ไปติดตั้งอุปกรณ์ทั่วไปแล้วค่าที่ได้ก็ยังเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับไม่ถึงเก้าสิบ ครับเป็นไงครับการทดสอบระบบไฟดีขึ้น
ดีขึ้นครับพี่ขอบคุณนายช่างมากเลยครับวันนี้ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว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 ไปดูอัตราการเร่งอีกเดี๋ยวมีครับทดสอบกัน
อ๋อโอเคดีเลยครับพี่
หลังจากที่เรา dyno test กันเสร็จนะครับเราก็จะมาอ่านค่าจากที่เครื่อง dyno test บันทึกไว้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นเป็นเส้นกราฟเลยนะครับสังเกตว่าก่อนติดอุปกรณ์นะครับมันจะได้เส้นสีแดงเมื่อติดตั้ง ซี วี เอส เสร็จจะเห็นว่า แรงม้าสูงสุดนะครับได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิ สี่จุดหก แรงม้า
โอ้เพิ่มเพิ่มขึ้นมาสี่แรงม้าเลย
ขึ้นมา ที่สำคัญเลยนะครับ คืออัตราเร่งครับ อุปกรณ์ CVS เน้นเลยก็คือจะทำให้อัตราเร่งเขาเรียกว่ามีค่าที่มากขึ้น
ครับ
จากเดิม สองร้อยสามสิบห้าจุดสี่ นิวตันเมตรนะครับ
ครับ
เพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตร
อื
เห็นไหมครับ
มครับผม
นี่ครับคือสิ่งที่บอกว่า มันสามารถนะครับทำให้ระบบไฟฟ้าเสถียร เมื่อระบบไฟฟ้าเสถียรนะครับ
ครับ
การเผาไหม้เครื่องยนต์จะสมบูรณ์ กำลังแรงม้าก็จะดีขึ้น
อืม ครับ วันนี้ทุกๆคนคงจะได้เห็นแล้วว่าเจ้ากล่อง CVS มันทำงานและมันดียังไง ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพ ฟื้นฟูให้แบตเตอรี่กลับมาเป็นเหมือนใหม่ เพิ่มแรงม้าบนไดโน่ และที่สำคัญที่สุดคือช่วยลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผมต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตที่คิดค้นเครื่องดีๆเครื่องนี้ขึ้นมา ครับ และผมคงต้องกลับไปจัดสักหนึ่งเครื่อง วันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตอีกครั้งครับผม
อ่า
ครับ